ครับ มื้อนี้แดดเปรี้ยงเปรี้ยงพี่น้อง มาใส่ปุ๋ย มาใส่ปุ๋ยอ้อย ใส่ปุ๋ยอ้อย ถ้าฝน เพราะว่าเมื่อคืนนี่ก็ฝนตกแฮง ก็เลยถือโอกาสมาใส่ปุ๋ย เอารถมาจีด ฝังปุ๋ยพร้อม คือว่าเดี๋ยวนี้ฝนกำลังสิมาพี่น้อง ฝนกำลังมา ขึ้นรู้สึกว่าตกปานฟ้าฮั่ว อ้อยกำลังสิเขียวสิแหล่ มันรอดตาย สิตายบ่ตายแหละ บ่ฟังนี่เรียกเออเฮ้ออยู่นี่ ฟังทาง สิตายบ่ตายแหละ บัดนี้ก็ส่งคืนแล้ว พี่น้อง คืนแล้ว ได้ถือโอกาสรถไถมาฝังปุ๋ย อ้อยเกิดมาตรงมาเต็งนะ จะถืกฝนถืกปุ๋ยแล้วก็หนาดอกติ อันนี้ให้รถไถพุ่น เปิดดาก เปิดดากเทลงร่องเลย เพราะบ่ใส่สายยางออกสองข้าง เทลงกลางให้ร่องอ้อย เดี๋ยวจีดสองข้าง ให้ปุ๋ยอยู่กลางเลยนะพี่น้อง อันใส่ยางมันลงไปฝังอยู่ข้างๆ ปุ๋ยว่าน่าได้กิน อันนี้โยนใส่เหง้าหมดเลยเนี่ย โอ้ย รถไถกำลังมา 7 ไร่นี่ก็สิลงโตพอดี เจ็ดถุงพอดีเป๊ะ เดี๋ยวอยู่สองถุง เดี๋ยวนี้ก็บ่กี่ร่อง แต่ว่ามันร่องยาว รถไถเฮากำลังปึดปึดปึดมา โอเค เป๊ะเลย 7 ไร่เจ็ดถุงลงโตพอดีพี่น้อง คือเฮาลงกลางร่อง ลงใส่กับอ้อยเลย เบิ่งนี่ เบิ่งนี่ เดี๋ยวพาไปเบิ่ง ลงกลางร่องพอดีพอดี กลางร่องเป๊ะ แดด แดด แดดเปรี้ยงๆ แต่ว่าฝนพาดไปนี่ก็ได้ ถ้าจะไปก็เปิดปากเลย บ่ใส่สายยาง เปิดไปลงกลางเลย เดี๋ยวนี้พี่น้อง ลงกลาง กลางร่องเลย คือจะคนไทยเลย รถไทย ถือว่ามาตรฐาน ได้ตามสัดส่วนตามแต่งเขาว่า เบิ่งใกล้พี่น้อง เบิ่งใกล้ เปิดดากแบบเลย เพราะว่าเขาบ่วางสายยาง พี่น้องเบิ่งนะ ไหลลงเลย ไหลลงกลางร่องเลย บ่ให้ไหลลงข้างมันไป บ่ได้ฟังแล้ว ลงกลางร่องคือคนใส่นี่ ดีไปหน่อยนึงพี่น้อง ดีไปหน่อยนึง จ้างคนไถก็สงหนึ่งก็ 70 บาท 80 บาทไปดิ อันนี้เขาจ้างทีเดียว ไร่ละ 200 มีโอกาส แต่ว่ามาจมปุ๋ยใส่เขาเจ้า ถ้าบ่จมเพิ่นก็เอา 80 บาทคือเก่าล่ะ อันนี้เขาให้ 200 แต่ว่าเขามาจมปุ๋ยซอยเพิ่น นี่พี่น้อง ลงกลางนี่วะ เป๊ะเลย คือจั่งคนใส่เลย ครับ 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 คือว่าส่ำคนใส่ก็ว่าได้ ดีไปแนวหนึ่ง ก็จะไปย่างมันเมื่อย ย่างมันขาล้า กรีดร่องได้ประโยชน์ ใส่ปุ๋ยให้พร้อม ครับ ครับ เอา พี่น้อง ผู้ที่มาเบิ่งช่องผู้ข้า อย่าลืมเด้อล่ะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้แหน่ ครับ ครับ กำลังทำช่องครับ โอเคเนาะ ครับ ครับ ครับ